สวัสดีครับผมเรียกสู่ CGG คอมกูกากนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน The Hunter Call the Wild ใน Map Silverish Peak นะ ผมก็เชื่อแล้วว่าหลายคนเห็นรูปหน้าปกก็ รู้แล้วนะว่าผมเจอเจ้า Black Bear Great One เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนจะงงว่าอ้าวพี่ทำไมวาร์ปมาตอนกลางวันล่ะเพราะว่าเจ้า Black Bear มันมากินน้ำในช่วงกลางคืนไม่ใช่เหรอ ในคลิปนี้นะผมก็จะมาตามหาเจ้า Black Bear Great One ในสภาพที่มันไม่ได้ดื่มน้ำนะครับผมอยากจะเห็นมันชัดๆอยากจะถ่ายรูปด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็ในระหว่างที่ค้นหานะครับเราก็จะมาพูดคุยกันว่าในตลอดระยะเวลาประมาณ3เดือนนะฮะ3เดือนหลังจากที่ผมเริ่มกลาย Black Bear เนี่ยผมทำอะไรไปบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการกลายครั้งนี้ผมไม่ได้ทำเพียงลำพังนะก็ได้รับคำแนะนำมาจากท่านผู้ชมแล้วก็ Membership ด้วยนะครับผมก็เป็นผู้ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะขอขึ้นชื่อไว้ตรงนี้เลยต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการ คอมเมนต์การพูดคุยการรับชมหรือว่ากดไลค์กดแชร์ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครแชร์ไปบ้างผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Membership ของช่องเรานะครับตรงนี้เลยขึ้นชื่อมาเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณน็อตนพพลนะฮะต้องขอขอบคุณมากเลยที่คอยเลี้ยงบุฟเฟ่มาทุกเดือนนะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ การกลาย Black Bear ของผมนะครับก็เริ่มมาเมื่อ3เดือนก่อนนะ step ถ้าใคร อยากทราบ step ในการกลายนะฮะสามารถนำมาใช้กับสัตว์อื่นๆได้ด้วยนะคุณก็สามารถไปดูคลิปเกี่ยวกับการกลายหรือว่า Herd Management ของ กวาง Whitetail ที่ผมเคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วได้เลยนะฮะ แต่ว่าใน Black Bear เนี่ยเมื่อก่อนผมเคยมากลายอยู่เหมือนกันนะในช่วงที่บ่อตรงนี้นะยังเป็นบ่อที่อุดมสมบูรณ์มากยิงหมีได้เป็น10กว่าตัวนะฮะแต่ในตอนนี้ patch นี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ ย้ายไปตามหา Great One ตัวอื่นนะผมก็ ใช้เวลากว่าจะกลับมาก็ผ่านไปนานเหมือนกันนะใน patch นี้นะครับผม patch ปัจจุบันณวันที่ผมอัดวันนี้ก็คือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2024 นะก็วิธีการกลายของผมก็คือกลายตรงที่ 4 บ่อหลัก 4 บ่อนี้นะครับผมก็จะวงเอาไว้นะครับ ถ้าพูดว่าบ่อหลักมันต้องมีบ่อย่อยด้วยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยในตอนที่เราจะเริ่มกลายนะฮะเราต้องมาที่บ่อหลักตรงนี้ก่อนนะครับ มาแล้วก็ดูว่าจุดที่หมีดื่มน้ำอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งที่ผมเจอนะก็จะมีจุดนี้จุดนี้นะตรงนี้เป็นบ่อที่1นะคุณก็จะเห็นhunting pressure นะครับ แล้วตรงนี้บ่อที่2ครับสิ่งหมีที่ผมเจอผมก็จะเจอตรงนี้เจอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้บ่อที่3หมีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ค่อยได้เจอนะแล้วก็ตรงนี้ครับผมก็จะเจอตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้บางส่วนนะครับ ก็นี่แหละคือ4บ่อหลักถ้าคุณไปตามหาเองคุณอาจจะเจอจุดที่แตกต่างจากผมนะแต่ว่าอันนี้คือจุดที่ผมเจอนะครับแล้วพอผมเจอจุดปุ๊บ ผมก็ต้องเอาเต็นท์มาตั้งนะครับตรงไหนที่เป็นจุดเหมาะๆที่จะซุ่มยิงนะฮะก็วางเอาไว้เลยตรงนี้ก็เป็นจุดซุ่มยิงของผมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือจุดที่ผม warp มาเพื่อที่จะเก็บซากนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะว่า เต็นท์ไหนเอาไว้ซุ่มยิงเต็นท์ไหนเอาไว้สำหรับเก็บซากนะอันนี้ก็เพื่อความเร็วนะครับผมเมื่อคุณยิงเสร็จคุณก็สามารถ warp ไปแล้วก็วิ่งไปเก็บซากได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะฮะ ส่วนตรงนี้หลายคนอาจจะมีปัญหาว่าตั้งเต็นท์ตรงไหนดีเดี๋ยวผมจะแปะลายแทงเอาไว้นะฮะว่าตรงไหนเหมาะตรงไหนคือจุดที่วางเต็นท์ได้และตรงไหนคือจุดที่วาง tripod ได้นะครับ หลังจากที่เราเจอ need zone ของหมีดำใน บ่อหลักแล้วนะครับคุณก็ไปหา drink zone นะครับที่อยู่บ่อนอกด้วยนะก็คือแหล่งน้ำเล็กๆพวกนี้นะครับไปตามหาให้ครบนะฮะอย่าตกเด็ดขาดเลยเพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าจุดไหนมีตัวผู้ตัวใหญ่ ตรงนี้มีความสำคัญเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เวลา warp เริ่ม rotation นะมันจะเริ่มสำหรับผมนะผมจะเริ่มเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 40 นาทีหรือประมาณ 4 ทุ่ม 50 นาทีประมาณนี้จนถึงเที่ยงคืนนะครับหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่มันเริ่ม 2 ทุ่มไม่ใช่เหรอ20 นาฬิกาคือถ้าเรามาเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยหมีมันอาจจะมาไม่ครบนะครับ มันจะมีบางตัวที่ ตกหลุดไปฉะนั้นผมขอแนะนำให้มาตอนช่วงเวลา 4 ทุ่มกว่าๆก็คือ 4 ทุ่ม 40 4 ทุ่ม 50 นะฮะ warp มาเลยคุณจะเจอหมีที่เยอะกว่าตอนช่วงเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแน่นอนแล้วก็คุณจะยิงได้เยอะกว่านะครับอันนี้ผมก็ขอแนะนำให้มาช่วงเวลานี้นะครับ โอเคครับเมื่อเราเริ่ม rotation ในช่วงแรกนะครับผมอาจจะไม่มี footage นะอันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผมเล่นมานานแล้วนะก็คือให้คุณหาตัวผู้ตัวเล็กก่อนตัวผู้ตัวเล็กคือตัวผู้แบบไหนคือตัวผู้ที่มีเลเวลต่ำกว่าเลเวล4ก็คือมี easy very easy minor แล้วก็ trivial นะฮะให้เก็บตัวผู้พวกนี้และตัวเมียนะครับถ้าคุณมาตรง4บ่อนี้แล้วคุณเจอตัวผู้ตัวเล็กหรือคุณเจอตัวเมียให้ยิงเจ้าพวกนี้ก่อนเลยนะครับสมมุติว่าผมเจอตรงนี้2ตัวตรงนี้2ตัวตรงนี้2ตัวและตรงนี้อีก2ตัวรวมเป็น8ตัวนะครับผมก็ยิงไป8ตัวและหลังจากนั้นไปทำอะไรต่อถ้าคุณจำได้ว่าตัวผู้ตัวใหญ่นะถ้าแนะนำนะให้ดีที่สุดนะ very hard ขึ้นไปครับผมแต่ minimum นะเอาเป็น medium ก่อน medium ขึ้นไป แต่ถ้าให้ดีเนี่ย เอาจุดที่มี very hard หรือตัวยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับผม นั่นแหละ คุณก็ไปยิงไป ยิงให้ครบกี่ตัว ยิงให้ครบ 8 ตัวนะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะแลกจุดเกิดนะครับถ้าใครจำคลิปแลกจุดเกิด มีตัวผู้ตัวเมียได้นะ คลิปนั้นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็ยิงไป 8 ตัวนะฮะ เอาตัวเล็ก 8 ตัวในบ่อหลักเอาไปแลกกับตัวผู้บ่อย่อย 8 ตัวนะครับ แล้วเมื่อ เรายิงตัวผู้ครบ 8 ตัวปุ๊บทำไงต่อครับ ให้กลับมาที่จุดแรก หลังจากนั้นย้อนเวลาไปที่ ช่วงเวลาที่เราเริ่ม rotation ก็คือเวลา4ทุ่ม นิดหนึ่งนะ เวลา4ทุ่มนิดหนึ่ง แล้วหลังจากนั้น ออกเกมเข้าใหม่มาดูผลว่าเจ้าหมีที่เรายิงไป เจ้าพวกตัวผู้ตัวเล็กกับ ตัวเมียเนี่ย มันแลกออกมาเป็นตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่ามีการแลกเกิดขึ้นก็ถือว่าดีนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูต่อว่ายังเหลือตัวผู้ตัวเล็ก และเหลือตัวเมียหลงเหลืออยู่อีกกี่ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเจอแบบเหลือน้อยลง เราก็ยิงไปนะฮะสมมุติว่าเหลือ 4 ตัวก็ยิงให้ครบ 4 ตัว หลังจากนั้นก็ไปหาหมีตัวใหญ่บ่อนอกนะครับ เพื่อที่จะยิงแล้วก็แลกกับหมีตัวเล็กที่อยู่ในบ่อหลัก เท่านั้นเองนะฮะ ในช่วงแรกดำเนินการแบบนี้นะฮะมันจะช่วยให้ เราสามารถ ยิงหมีที่เป็นหมีตัวใหญ่ในบ่อหลักได้เท่านั้น โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับบ่ออื่นเลยนะครับ แล้วเมื่อเราดำเนินการแลกตัวแลกจุดเกิดเสร็จปุ๊บ ทีนี้เริ่มได้เลยครับผม เริ่มจากบ่อแรกไปบ่อ 2 บ่อ 3 บ่อ 4 ตรงนี้วนไปเรื่อยๆนะ ให้เราปรับเวลาไปที่4ทุ่ม40 นาทีนะ ตามที่ผมเริ่มเลย ผมก็จะเริ่มยิงตรงนี้ ยิงตรงนี้ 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 แล้วพอกลับมาจุดแรกให้ทำไงครับ ยิงต่อไป ยิงต่อไปจนครบเมื่อเวลามาถึงเที่ยงคืนนะครับ ให้กลับมาที่บ่อแรก ให้กดตรงเต็นท์นะครับ ให้เราย้อนเวลากลับไปที่4ทุ่ม40เหมือนเดิม แล้วพอย้อนเวลาเสร็จปุ๊บ ให้ออกเกมและเข้าใหม่นะครับ ออกเกมเข้าใหม่ กลับไปทีหมีมันจะกลับมา respawn อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแหละ นี่คือวิธีการ grind ที่ผมใช้นะ ก็คือวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่เห็นภาพหรือว่าไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ไปชม live stream ที่ผมค้นหาเจ้า American Black Bear นะครับ ก็อย่างนี้แหละผมวนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอนะครับ แต่ว่าถ้าระหว่างทางเนี่ย ถ้าเกิดตรงช่วง grinding เนี่ย คุณเผลอไปเจอมีหมีตัวผู้ตัวเล็กเกิดขึ้นมา หรือว่ามีตัวเมียกลับมาอีกนะ คุณก็ย้อนกลับไปช่วงแรกที่เราทำก็คือแลกจุดเกิดนะครับ พอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางปุ๊บก็กลับมาอีกทีนะครับ แต่ขอโน้ตไว้นิดหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ grind หรือว่าคุณเบรกช่วง grind เอาไว้นะฮะแล้วก็ออกไปล่าอย่างอื่นที่อยู่ข้างนอกนะก็คือไม่ใช่4บ่อหลักนี้นะ แล้วคุณไปเจอหมีตัว ใหญ่นะฮะอาจจะเป็น mythical หรืออาจจะเป็น very hard อะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งยิงนะครับอย่าเพิ่งยิง แนะนำให้ทิ้งมันเอาไว้นะครับอย่ายุ่งกับมันเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดเรายิงมันปุ๊บเนี่ยแล้วเรากลับมาไกลตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดการแลกจุดเกิดกันได้นะพอแลกจุดเกิดกันปุ๊บเนี่ยหมีที่กลับมาอยู่ในบ่อหลักอาจจะเป็นหมีตัวเล็กก็ได้นะครับอันนี้ก็มาระมัดระวังกันให้ดีนะครับเพราะว่าการแลกจุดเกิดเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่การันตีแต่มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันถ้าคุณซวยนะครับอาจจะเจอตัวเล็กแบบไทวอลกลับมาที่จุดบ่อหลักก็ได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็นั่นแหละไกลอย่างเงี้ยในวันหนึ่งก็อาจจะใช้เวลา rotation ประมาณ 1-2 ครั้งนะฮะ จนตอนนี้เจอแล้วกับเจ้า American Black Bear แต่ว่า ในตอนสว่างมันอยู่ที่ไหน เราก็มาตามหากันดีกว่านะครับ และในวันนี้นะครับนอกจากเราจะตามหามาแล้วสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คืออยากจะถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยว่าในตอนสว่างมันดูดีสักแค่ไหนนะครับและถ้าอยากจะยิงผมจะยิงไงดีผมจะใช้หน้าไม้ยิงนะฮะตอนนี้ผมเตรียมหน้าไม้มาแล้วไหนๆเราก็ฝึกมากันแล้วนะครับ ใช้หน้าไม้ยิงกันเลยดีกว่าปะตอนนี้ก็ จุดที่ผมเจอเจ้า Black Bear Great One คือจุดนี้ครับผมฉะนั้นผมก็จะพยายามตามหาในบริเวณรอบๆว่าเจ้า Black Bear ตัวนั้นอยู่ที่ไหนนะครับปะเรามาเริ่มตามหากันเลยครับ
Later, in the void.
โอเคเจอรอยเท้าแล้วไปดูต่อครับ อุ้ยมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับสีของเจ้า Great One ตัวนี้คือ Fable Glacier มา เราจะเจอมันหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ โอ้จะว่าไปแล้วมันก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย จุดดื่มน้ำอยู่ตรงนี้เดินมาถึงนี่เลยนะไกลมาก เจอแล้ว กำลังฟีลิ่งเลย มันหนีจากอะไร ผมว่ามันน่าจะหนีจาก Mountain Lion ว่ะทุกคน <laughs> โอเคครับอย่างน้อยเราก็เจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ น่าจะโดน ผูมาเอ้ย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  โอ้ยหมาใจเย็นหมา ขอซ้อมหน่อยสิ นี่แน่โอเค ไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่เลือด ตกน้อยมากนะฮะ ไม่เป็นไร เรามา ค่าสายตาเลยนะฮะ มันไปไหน เมื่อกี้เจอแล้ว ตายครับ <laughs> อยู่นั่นเอง กำลัง nervous มาเลยครับ ดู อ๋ออู้สวยนะเนี่ย มาฮะ ตอนนี้คือลมกำลังสวยด้วยเดี๋ยวลองเรียกดูครับ มันจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูแล้วไม่น่าจะมาครับแต่ว่า <laughs> เพื่อนมันเยอะเหลือเกินนะครับ หน้าแพนด้าเลย <laughs> โอเคครับ เฮ้ยเราไปดักมันดีไหมเราไปดักมันดีกว่าครับไป อยากถ่ายรูปใกล้ๆนะฮะ ระหว่างทางก็ ดูอาการมันด้วยนะว่า มันตกใจอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มัน nervous นะน่าจะเพราะ Mountain Lion บริเวณนี้แน่ๆนะฮะ มาฮะ ผมก็จะพยายามนะครับ เอาให้ได้ ตัวนี้แหละ ด้วยหน้าไม้ของเรานะครับ มามัน alert ละมัน alert ละ ต้องระวังนะ โอ้ยสวยเลยภาพเมื่อกี้ alert อยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไร มาเดี๋ยวลองเรียกดูนะครับ ถ้ามาก็ดี เอาไปไหนไปไหนไปไหน โอเควิ่งมาครับผม โอเควิ่งมาแบบนี้ โดนแน่ครับ <laughs> nervous เลย อยากได้ภาพสวยๆนะตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บมันก็ได้นะ โอเค60 เมตรนะฮะ เก็บปืนก่อน เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า เราจะได้หรือเปล่า โอเคมันยืนละอ้วนเลย เรียบร้อยครับผม คาที่ครับ คาที่เลย ไป <laughs> คือเมื่อกี้คือผมลั่นปุ๊บ ผมลั่นไปกดถ่ายรูปนะมาดูเอ้ยเดี๋ยว ก่อนอื่น เปิดเพลงก่อน มาครับทุกคน3 เดือนกับการกลาย นั่นไงสาเหตุเจอละ <laughs> แม่เจ้าสัตว์พวกนี้ไอสัตว์ตระกูลแมวเนี่ยสร้างปัญหาเรามาเยอะจริงนะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับกับเจ้าโอ้สภาพ สภาพ เจ้า Great One ตัวนี้แหมเห็นหน้าแบบนี้แอบน่าสงสารแต่ว่า ตามหากันมานานนะครับนี่กับ เจ้า Great One Black Bear สีขน แบบ Glacier น่าจะ1นะเท่าที่ดูแล้วนะครับโอเคทุกคนเตรียมพร้อมกันหรือยัง กับ เสียงนี้มา สวยด้วย โอ้โหนี่คือภาพตอนที่มันโดนยิงนะฮะ โดนยิงด้วยธนูไม่ใช่สิโดนยิงด้วย หน้าไม้นะครับ สุดยอด ยอดมากๆนะครับ ถือว่าเป็น Great One ตัวที่3อย่างเป็นทางการนะครับ แท็กซี่เดไมก่อนเลยเดี๋ยวลืมนะ ก็ยิงด้วยหน้าไม้นะครับโอ้โหทะลุ2ปอดไปเลย Fable Glacier นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดจนได้ Great One ตัวที่3แล้วนะฮะ ตัวต่อไปคุณอยากจะให้ผมไปล่า Great One ตัวไหน บอกมากันได้นะครับผมตอนนี้ก็ ขอเก็บเจ้า Great One Black Bear นะครับถือว่าเป็นการล่าที่ค่อนข้างยากที่สุดตัวหนึ่งเลยและที่ยากกว่านั้นคือตามหา ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็นช่วง Drink Zone นะฮะไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันดื่มน้ำด้วยนะครับก็มาเจอตรงนี้นะครับจาก Drink Zone ของมันอยู่ตรงนี้ มาไกลมากอีกทั้งยังเจอเจ้านี่ครับ <laughs> โดน Mountain Lion ไล่ที่อีกต่างหากนะฮะ ถือว่าโชคดีจริงๆที่มาเจอนะครับผมมาไหนๆก็ไหนๆละขอจัดมาสักหน่อยครับนี่แน่ เป็นสัตว์เจ้าปัญหาที่ ส่งปัญหาที่ก่อปัญหากับเรามาหลายไลฟ์มากนะฮะตั้งแต่ Exit Deer Diamond ที่ Park Fernando มาถึงตรงนี้ก็ยังเจอก็เก็บมันไปนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในบ้านนะครับผมไป let's go โอเคฮะเราก็มาอยู่ในบ้านหลังแรกถ้าใครจำได้นะนี่ก็เป็นบ้านหลังที่ผมเอาไว้เก็บ Whitetail โดยเฉพาะนะฮะถ้าใครจำได้โหเราลุยกับ Whitetail มากันนานพอสมควรเลยนะครับ และแน่นอนจนสุดท้ายเราก็ได้เจ้า Whitetail Great One ตัวนี้นะครับ ถ้าใครติดตามกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะก็คือวัน ที่ 3 เดือน 12 ปี 2022 นะตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมยิงเจ้า Whitetail ตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Fallow deer ซึ่งอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่ผมเอาไว้เก็บ fallow deer นะครับแล้วเราก็มาเจอกับเจ้าตัวนี้นะครับใน live stream ถ้าใครจำได้ สองทุ่มยี่สิบ นาทีที่เรายิงเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ช่วงวันที่ 21 เดือน 10 ปี 2023 ก็คือเมื่อไม่นานผ่านนี้เองนะก็ได้มาแล้วกับเจ้า fallow deer และแน่นอนหมีตัวที่ 3 นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปิดบ้านหลังใหม่กันเลยนะครับ มา เรามาที่สติกาซาฟารีแล้วก็ Create Lot กันเลย นะครับ ไปหลังที่ 5 ครับ หลังนี้เราก็จะมาวาง ให้กับเจ้าหมี black bear ของเราคุณดูครับ black bear ที่ผมยิงมานะโอ้โหก็ เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าคุณดูผมเริ่มมาก็ นานแล้วเหมือนกันนะนี่ นะหลังจากที่เราเจอ white tail หลังจากที่เราเจอ fallow deer นะขออภัยด้วยหลังจากที่เจอ fallow deer เนี่ยผมก็หันกลับมา ยิง black bear นะครับจนตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 23 นะครับผมก็ยิงเรียบร้อยแล้วนะคนที่ได้รู้ว่าผมเจอเมื่อไหร่จริงๆเนี่ยคือ Membership ครับผมคนที่เป็น Membership คือเขาจะรู้ว่าวันนั้นผมเจอนะอันนี้ก็ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับถ้าใครอยากจะเข้า Membership ก็สามารถ สมัครเข้ามาแล้วก็อยู่ใน Discord นะอันนี้ผมก็จะโชว์ผลงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้ record ช่วงเวลาที่ผมเล่นแต่ว่าผมจะแคปภาพแล้วก็ส่งให้นะ แต่ว่าถ้าดีก็คือบางวันเนี่ยผมทำคลิปอยู่แล้วผมก็เจอระหว่างทางอันนี้ถือว่า lucky มากๆและยิ่งไปกว่านั้นถ้า lucky กว่าก็คือเจอใน live stream อันนี้คือผมอยากจะให้เจอแบบนั้นมากนะแต่ว่าอันนี้ก็นะครับเจอนอกรอบนะครับกับเจ้าหมี black bear ของเรานะครับนะขอเท่ๆหน่อยสิมีท่ายืนหรือเปล่ามีท่านั่งนะฮะน่ารักน่ารักมีท่าขู่โอเคนี่โกโก้เก๋ๆเท่ๆนะฮะ แต่ดวงตาดูแปลกๆนะตัวดวงตามันดูแปลกๆนะครับแหม อ่ะถือว่าโอเคเลยกับ American black bear ตัวนี้นะ ใช้เวลาประมาณ เกือบ 3-4 เดือนนะกว่าจะได้มากับเจ้าตัวนี้ใครมีคำถามอย่างไรใคร มีความเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับโอเคต่อไปเราจะหา Great One ตัวไหนดีก็สามารถ คอมเมนต์มากันได้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะไปตามหากันต่อนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้เราก็ได้มาแล้วกับเจ้า Black Bear Great One นะครับวันนี้ CG คอมกาก็ขอลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ